วันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูไม่ทราบว่าตื่นหรือยังสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเสียงยังไม่มาเลยนะนี่นะ
แปลกใจนะนี่ แปลกใจนะเสียงยังสดใสเหมือนเดิมเนี่ย
ก็เมื่อคืนนี้ก็ดึกกันหน่อยนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านกันแล้วกันนะท่านรองปัญญาธรเสนาท่านรองสมบูรณ์ผมซุยสมชัยอุมวันนะครับและก็ท่านผู้ในการกรมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับคณะกรรมการจัดงานต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับความประทับใจทั้งหลายทั้งปวงนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมก็คงได้ชมได้เห็นแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณ ผ่านหน้าตลาดสดก็ดีหรือบริเวณสนามกีฬาโรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับเมื่อวานนี้นะครับคุณครูก็ได้แสดงความสามารถของความเป็นครูมืออาชีพนะครับให้ลูกหลานได้ชมกันนะครับขอบคุณทางท่านนิวัฒน์เกียรติวิริยะบุญญานะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมนะครับที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเวที สวนชมโขงหรืออำนวยความสะดวกเรื่องของรถน้ำนะครับมารดน้ำให้กับสนามชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะครับที่ประทับใจที่สุดนะครับ คุณครูที่มาจังหวัดนครพนมก็ขอชื่นชมเรื่องของการจัดระบบจราจรนะครับที่ได้ให้มีการหมุนเวียนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นที่น่าประทับใจนะครับชาวมุกดาหารต่างชื่นชมว่านครพนมเราไม่ธรรมดาก็ขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันนะครับบรรยากาศงานดูที่เว็บของลุงพร้อมกันแล้วกันนะครับมาเรื่องของ ข่าวที่น่าสนใจขณะนี้นะครับทางท่าน ชินภัทรภูมิรัตน์นะครับรองท่านชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับบอกว่าทางสพฐ.กำหนดจัดการประชุมสัมมนาวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยและก็นิทรรศการนำเสนอความสำเร็จของผลงานวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 2556 นะครับโดยจะจัดในช่วงของวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2556 ที่โรงแรมรามาการ์เด้นถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครนะครับงานนี้เพื่อเป็นการเตรียมการล่วงหน้าในการส่งผลงานวิจัยเข้ารับการ แข่งขันในครั้งนี้นะครับทางสพฐ.ก็ขอเชิญชวน คุณครูผู้บริหารสถานศึกษาและศึกษานิเทศนะครับที่สนใจส่งผลงานวิจัยหรือการจัดนิทรรศการนะครับ เข้าร่วมนำเสนอใน งานประชุมสัมมนาดังกล่าวนะครับโดยให้ส่งบทสรุปผลวิจัยนะครับความยาวไม่เกิน15หน้าจำนวน3ชุดพร้อมกับส่งไฟล์บันทึกข้อมูล ลงแผ่นซีดีนะครับส่งไปรษณีย์ถึงกลุ่มวิจัยและส่งเสริมการวิจัยทางการศึกษาของสพฐ.นะครับภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2556 และก็ทางสพฐ.ก็จะทำการคัดเลือกนะครับและก็แจ้งผลการคัดเลือกให้นำไปเสนอผลงานนะครับจะประกาศผลในวันที่ 30 เมษายนและก็จะนำเสนอในวันที่ 10 ถึง 12 มิถุนายนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับคุณครูนะครับการจะเจริญก้าวหน้าได้ก็จะต้องมีผลงานวิจัยนะครับเรื่องของกคศ.เป็นอย่างไรบ้างขณะนี้นะครับเมื่อวันก่อนนะครับทางกคศ.ก็มีการประชุม นะครับคณะกรรมการกคศก็มีมติออกมาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะท่านปรารถนาพลมา กรรมการสมาพันธ์ครูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมสังเกตการณ์กับการประชุมกคศครั้งนี้นะครับก็ส่งข่าวมาบอกว่ายังไม่เป็นทางการนะครับก็เป็นว่าในช่วงของเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับทางกคศก็จะมีการออกเกณฑ์ต่างๆในเรื่องการสอบ คัดเลือกบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับซึ่งก็คงจะมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการสอบได้ เนื่องจากว่ามี ข้าราชการกลุ่มหนึ่งนะครับที่ฟ้องร้องศาลปกครองไว้อยู่ก็เลยทำให้ตำแหน่งประมาณ30ตำแหน่งนะครับที่ยังว่างๆอยู่ไม่สามารถดำเนินการได้จากการที่มีผู้ไปเจรจากับผู้ฟ้องร้องนะครับขณะนี้ก็ถือว่าจะมีการถอนฟ้องและก็จะมีการสอบผอ.เขตนะช่วงเดือนเมษายนเพราะนั้นก็ท่านใดที่มีคุณสมบัติครบก็เตรียมตัวอ่านหนังสือกันแล้วกันนะครับในเรื่องกคศอีกเช่นกันนะครับถือว่าเป็นงานแรกและก็เป็นครั้งแรกนะครับที่กคศได้สั่งลงโทษผู้ ลอกผลงานทางวิชาการนะครับโดยมติที่ประชุมได้อนุมัติลงโทษทางวินัยร้ายแรงโดยให้ปลดออกผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งหนึ่งนะครับที่คัดลอกผลงานทางวิชาการของผู้อื่นมา42 หน้าเพื่อนำมาใช้ในการยื่นให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะนะครับซึ่งทางท่านพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานที่ประชุมนะครับก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่กคศที่มีการลงโทษข้าราชการที่คัดลอกผลงานทางวิชาการเพื่อนำเสนอขอเลื่อนวิทยาฐานะเพราะนั้นท่านใดที่คัดลอกผลงานทั้งหลายก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับให้คนทำและยกบล็อกตัวนั้นมาตัวนี้มาก็ให้ดูหน่อยก็แล้วกันก็อย่าลืมไปปรับให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนตนเองนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้คัดลอกผลงานนะครับนอกจากนั้นนะครับทางกคศก็มีมติออกมาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการที่ครูนะครับที่บอกว่าให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประมาณ 9,000 คนนะครับที่ผ่านการพัฒนาตามระบบ e-training แต่ไม่ผ่านการประเมินผลงานทางวิชาการจึงทำให้ไม่ได้รับเงินวิทยาฐานะนะครับก็ได้รับการพิจารณาให้มีการประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะต้องยื่นคำขอเพื่อเข้ารับการพัฒนาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้หรือสาขาวิชาที่เสนอนะครับซึ่งเรื่องนี้รายละเอียดต่างๆก็คงจะตามมาในเร็ววันนี้นะครับเรื่องของ OBEC Award เป็นยังไงบ้างขณะนี้นะครับท่านที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นผู้นำเสนอผลงานในระดับชาตินะครับในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาตินะครับซึ่งจะจัดที่เมืองทองธานีช่วงวันที่ 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับขณะนี้ก็มีเกณฑ์มีรายละเอียดต่างๆสำหรับครูโอเบกอวอร์ดนะครับทั้งผู้บริหารทั้งครูที่จะเข้าไปนำเสนอนะครับตอนนี้ก็มีรายละเอียดต่างๆออกมามากมายว่าวิธีการอย่างไรก็เปิดดูได้ที่เว็บไซต์ของสพม 22 กันแล้วกันนะครับนอกจากนั้นทางท่านปริญญาธรเสนาครับก็ได้มีหนังสือคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือ O-NET นะครับซึ่งก็มอบให้เขตพื้นที่เป็นผู้ดำเนินการสอบในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับซึ่งจะสอบในวันเสาร์อาทิตย์ก็คือวันที่2ที่3กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเมื่อแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วก็จะมีการเตรียมความพร้อมในการที่จะ ดำเนินการจัดสอบ O-NET ให้นักเรียนชั้นม.3 นะครับโดยก็ขอเชิญหัวหน้าสนามสอบและก็ผู้สังเกตการสนามสอบทุกคนนะครับเข้าร่วมประชุมในวันที่1กุมภาพันธ์ 2556 เวลา 13:30 น.โดยแบ่งที่ประชุมออกเป็น3จุดด้วยกันครับจุดที่1ประชุมที่ห้องประชุมเปือยงามสพม 22 นะครับสำหรับโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองปลาปากนาแกธาตุพนมเรนูวังยางและอำเภอท่าอุเทนนะครับประชุมที่เปือยงามส่วนจุดที่2นะครับก็จะประชุมที่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์อำเภอศรีสงครามนะครับสำหรับโรงเรียน ในเขตอำเภอบ้านแพงนาทมนาว่าศรีสงครามและก็พลสวรรค์นะครับจุดที่3ประชุมโรงเรียนในสังกัด จังหวัดมุกดาหารนะครับที่โรงเรียนมุกดาหารเพราะนั้นก็ขอเชิญเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันกันและกันนะครับส่วนระดับม.ปลายม.ก็คือจะสอบม.6 นะครับทางมหาวิทยาลัยนครพนมนะเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบนะครับโดยจะสอบแต่วันที่9 10 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับซึ่งดร.โกวิทยอดมงคลและก็ดร.สันธงยศก็มีการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาและผู้รับผิดชอบนะครับในจังหวัดนครพนมเราก็มี7โรงเรียนนะครับที่เป็นสนามสอบนะครับก็คือโรงเรียนนครพนมวิทยาคมธาตุพนมนาแกสามัคคีวิทยาปลาปากวิทยาอุเทนพัฒนาบ้านแพงและก็สหราชรังสฤษดิ์นะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกำกับห้องสอบในวันศุกร์ที่8กุมภาพันธ์แล้วก็วันที่9ที่10ก็จะสอบโอเน็ตเพราะนั้นนักเรียนทั้งม.3 และม.6 ก็เตรียมตัวสอบตามนี้กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงครามมหาวิทยาลัยนครพนมร่วมกับสำนักงานบริการลูกค้าของกสท.เขตตะวันออกเฉียงเหนือ ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีแคสวทอ.ศรีสงครามครับครั้งที่ 1ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมเป็นต้นมาจะสิ้นสุดวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ที่สนามฟุตบอล วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงครามมหาวิทยาลัยนครพนมครับไปชมกันได้เขาชิงเงินรางวัลถึง1 บาทเลยที10,000 บาทเลย 20,000 บาทนะฮะถ้ายังไงมีถ้วยเกียรติยศเป็นของรางวัลด้วยไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ถ้ายังไงว